WD-40 ช่วยให้มอเตอร์กลับมาทำงานได้ มอเตอร์เครื่องดูดฝุ่นกลับมาทำงานได้นะครับ ก็คือ เราฉีดเข้ามาในแปรงถ่านเลยครับ ไฟมันเดินไม่สะดวก ฉีดใส่เข้าไปแปรงถ่านเลย เสร็จแล้วเราก็มาลองเปิดสวิตช์ดู ดูการทำงานของมัน กลับมาใช้ได้แล้วครับ ด้วย WD-40